น้ำใจไทยเพื่อไทย ณ บ้านโนนเค็งในอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี มีเพิงเล็กๆแห่งหนึ่งถูกใช้เป็นจุดนัดพบระหว่างเด็กนักเรียน และคุณสุทธิมาพัฒน์ปะธมา หรือที่เด็กๆเรียกกันอย่างติดปากว่าแม่ตึ่ง เพื่อใช้ที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ในการสอนพิเศษให้แก่เด็กในชุมชน
ใช่ใช่หนูทำแต่หลักหน่วยนะลูกรูปของเขาทั้งหลายรูปเห็นไหมก็เติม es รูปคือมันหลายรูปไงMary ride a bike at the weekend.
โดยหลักสูตรที่แม่ตึ่งสอนนั้นจะมุ่งเน้นให้เด็กๆพัฒนาความเข้าใจในบทเรียนที่กำลังเรียนอยู่ หากครอบครัวไหนที่มีฐานะยากจน แม่ตึ่งก็จะสอนให้โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆเลย
จากการทำตอนนี้เราคาดหวังอะไรไว้
คือเด็กจะต้องเท่าเทียมอ่ะเด็กพิเศษเด็กที่เขาไม่รู้ เขาต้องรู้อะเท่าเทียมกับคนในเมืองให้ได้คือเราสอนเพื่อให้เขาเข้าโรงเรียนดีๆได้คือพ่อแม่บางคนอยากให้ลูกเขาเรียนดีๆหาเงินเก่งๆเนี่ย เราก็จะพยายามทำให้ลูกเขาอยู่ในจุดที่จะส่งไปข้างนอกได้
กว่า 10 ปีของการถ่ายทอดความรู้ แม่ตึ่งไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแม่พิมพ์เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่แม่ตึ่งยังให้ทั้งความรักและการดูแลเอาใจใส่เด็กที่มาเรียน จนกลายเป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นบนหน้าที่ของการเป็นจิตอาสานี้ครับ
อย่างคนนี้นี่เขาไม่มีใครสอนการบ้านไม่มีใคร ที่จะช่วยแก้ปัญหาเขาได้นี่เราจะรับเลย
เมื่อก่อนไม่เก่งเรื่องการเรียนเขียนภาษาอังกฤษเนี่ยแต่ก่อนเขียนไม่ได้เลยตอนนี้ก็เขียนได้แล้วค่ะ
เปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยค่ะ เรื่องอังกฤษก็ดีขึ้น คณิตก็ดีขึ้นนะคะแม่ตึงสอนดีแล้วก็แม่ตึงใจดีด้วยค่ะ อยากบอกว่าขอบคุณแม่ตึงค่ะ
เรื่องจริงผ่านจอ